จากกัน
เจ้าบ่อยากเมื่อบ่
หมู่ก็ได้ย้ายคือเก่า
เจ้าบ่อยากเมื่อ
ลืมหมู่แล้วว่าเจ้าเอ้ย
เจ้าเอ้ย
เอ้ยเวียดได้เอ้ยเวียดดันบ่ลืมเจียวได
เออ <laughs> โอ้ยสบายดีจะไปสิได้มาจักปีแต่จะบ่ได้มาก่อน
ไปบอกเจ้าว่าลูกไปกระเทยแล้ววันนี้มาอีท่าได้อยูซื่อๆจิตดูก็อยากแกล้งนั่งจู้ขึ้นมามานี่
สบายดีพ่อเดพี่ดอกปอกปลายเบอร์สกูสุคนสบายดีเด้อ FC สาวตาลามมีอยู่บ่น้อจักสองคนน้อ มื้อนี้สิไปส่งน้องจูเด้อพี่น้องเด้อ มาน้องจูมาขอบแม่ใหญ่มา มาขอบแม่ใหญ่เป็นหยังลูกจะเป็นหยังคือซึ่ง เพิ่นเป็นหยัง
เพิ่นเสียงบ่มี
เพิ่นเป็นอีหยัง สบายดีเพิ่นก่อน
สบายดี FC ทุก
จะเป็นหยังคือบ่สดบ่ใสมานี่จะมีความทุกข์ใจแนวไร บ่
มาจ้า
อืม
จะบ่จักเพิ่นเป็นอีหยังเด้
อืม
เพิ่นบ่เมื่อย
เพิ่น
เพิ่นบ่เมื่อยที่จะเมื่อย <laughs> อ้าวสบายดีลูก
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคน
เอออ้าว
สบายดีทุกคนมื้อนี้เอาขอมาตะลำตลอดแต่คือเก่านะทุกคนเนาะ
มื้อนี้สิไปส่งน้องจู
แมน
ไปส่งหมู่ จะได้บ่อยากให้หมู่เมื่อบ่ เนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็ต้องไปโรงเรียนแล้วก็บ่ต้องไปโรงเรียน
มื้ออื่นไปโรงเรียน
ใช่
นี่ก็ไปโรงเรียน
เดี๋ยว
เป็นจังได๋ซาวจูคือมาโศกเศร้าได้ขอบแม่ใหญ่แหน่เอาแม่ใหญ่ปิดก่อนโทรศัพท์หั่น
ไปย่างค่ะไปขอแม่ยาย
เอาเสียงลงก่อนบาทหนึ่ง แม่ใหญ่ละอุกเมื่อก่อนเด้อ
ไปไปไปเมื่อตั้งใจเฮียนแน่
ยาย
อืม
จะเป็นจะได
เพิ่นเป็นจังไรเด้ปีมาปีนี้
เออ
บ่สดบ่ใส
มันเป็นเงาเงาอยู่มันบ่ม่วน
เพิ่นเป็นหยังเด้
จักแล้วเฮาก็บ่จักนำมันแหละ
จะบ่ได้ถามลูกหลานบ่ว่าเป็นหยังคือเศร้า
มันก็ว่ามันบ่ได้เป็นหยัง
ทุกเทื่อมาเฮือนเฮาคือสดคือซื่น
ก็อยู่เรือนก็สิถามว่าอั่นแม่เฒ่าอั่นมักจ่ม
อืม
ก็ว่าก็อย่าเลาลูกเอ้ยจ่มแต่ก็ว่า
เจ้าก็จมให้หลานบ่
จ่มก็จ่มนี่แหละจ่มให้ผู้ใหญ่เขาก็บ่ได้อั่น กระดักกระดอดอกก็จ่มให้เบิดคุคนหั้นแหละ
อืม
แต่ว่าเขาก็ม่วนนำเราจ่มให้แล้วเขาก็บ่ได้เครียดได้ขมเราเขาก็ชื่นกับบ้านอยู่
อื
ฮ้ายก็อยากให้เขาเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่แหละอยากให้เขาจักความนี่แหละเขานับมื้อนำใหญ่
ม เป็นจั่งใดยาย
ฮะ
สบายดีบ่ FC ถาม
บ่ปานใดอยากวิ่งอยากเวียนติแต่ว่า จักมันเป็นจั่งใดเดะมีแต่วิ่งแต่เวียนนี่
โรคอิหยังเขินใบทอง
อืมโรคขาดเงิน <laughs> โรคขาดเงิน
โรคขาดเงินโอ๊ยตาหน่ายเด้ เคยได้ยินอยู่บ่พี่น้องว่าโรคขาดเงิน
เป็นโรคซัก
ข้อยจะมาหน่ายแท้พี่น้องจะบ่ได้ถามกันบ่ลูกว่าเป็นหยังหึ
สร้าง
ดูท่าเพิ่นแหละเพิ่นว่าบ่ได้เป็นหยัง แต่เพิ่นก็เฮ็ดหน้าง่อย
อื
เอ
น้องบ่ม่วน
บ่ถือสา เพิ่นแม่ก็บ่อยู่นำพ่อก็บ่อยู่นำมันก็เป็นจั่งซั้นแหละค่ะความอบอุ่น
น้องบ่แฮปปี้
รู้จักไหมแม่
เพิ่นเป็นหยัง
มันบ่อยากเมื่อ
จะมาเว้าอยู่ในกล่องให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
เมื่อบ่ได้ลูกไปโรงเรียนไปโรงเรียน
นางลงเพิ่นว่าจั่งใด
บ่อยากเมื่อก็บ่ได้
บ่อยากเมื่อ
เพิ่นบ่อยากเมื่อ
ลูกก็ต้องได้ไปโรงเรียน
บ่อยากเมื่อจั่งใดต้องได้ไปโรงเรียนเนาะ
โอ้ย ลิงเมียนปลา
เป็นหยังดอกผู้สาว
ไม่รู้ประ
มื้อนั้นไปเสียอยู่หน้าร้านก็ยังไป
เอ้ยแม่จะเอาคลิปตอนลงเหรอ
ทันได้ลงดอกจักหน่อยตัด
หนูอยากเบิ่งแน่
คันลมอย่าลมเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาสี่หาคน
น้องจู้บ่อยากเมื่อตอนนี้เนาะ ว่าซั่นเฮ็ดจั่งใดแล้ว มาเป็นหลานแม่ใหญ่เลยสามาบ่มาเป็นหลานแม่ใหญ่เลยบ่มาอยู่นี่เลยบ่ขอบแม่ยงมาบ่
มา
จะมาเว้าอยู่ในกล่องให้ท่านผู้ชมได้ยินเบิ่ง
มาเฮียอยู่นี่เด้อ
บางทีหั่นคันเจ้าสิขอบแม่ยงมาอยู่นี่เลย FC เพิ่นสิ สนับสนุนจะมาเว้าเบิ่งว่าเป็นหยังคือบ่
อยู่นี่ก็เรียนหนองบัวหั้นแหละ
คือเป็นหยังคือหน้าบูดเว้าเบิ่งเป็นหยัง
แม่นมาเฮียนน้ำข่อย
ปีหน้าจะกัน
เจ้าบ่อยากเมื่อบ่
ขึ้นม.ก็ได้ย้ายคือเก่า
เจ้าบ่อยากเมื่อ
ยาก
จะอยากมาอยู่นำแม่ใหญ่เลยบ่มาบ่แม่ใหญ่เลาจมเก่งไหน
บ่มา
ฮะ
บ่มา
บ่ มาจั่งใดเกาะ
เพิ่น จะสิมาอยู่นำแม่เฒ่าแว่นบ่มาบ่
มา
จมเก่งก็มาบ่
แม่ใหญ่เลาจมไหนแม่เฒ่าแว่นเลาจมเก่งไหน
จมเก่งก็มาบ่
เจ้าสิอยากไล่หู
จมอยากให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนี่แหละ
ตอนนี้บ่อยากเมื่อน้องบ่อยากเมื่อ
อยากเป็น
คือสิข้อง
คนรู้นี่แหละบ่ได้จมไปไสดอก
มืออยู่ว่าบ่อยากเมื่อ
แม่ใหญ่จมก็สิอยู่
ไปโรงเรียนได้ลูกตั้งใจเรียนยินบ่ คันว่าสิขอบแม่ยงว่ามาอยู่นี่มาเรียนอยู่นี่สมมุติว่านี่คันว่าแม่ยงให้มา แม่เฒ่าเล็ดให้มาซะกี่ให้มาจะสิมาบ่
มา
บัดนี้จะสิเรียนอยู่ไสบัดนี้คันเจ้ามานี่
เฮียนเอาข่อยบ่
เรียนนำผู้ใดจะ
ถ้าจะเฮียนเอาข่อยจะก็เฮียนได้แต่ปีเดียวแล้วปีหน้าเขาก็เข้าหม้อแหละ
ปีหน้าเอื้อดิ้งเราก็ไปม.1
แม่นแล้วไปสิบ่จากน้อง
ปีนี้นี่เอื้อดิ้งอยู่ป
มาบ่ได้
.5 ปีนี้โซจูอยู่ป.4
เลย
เพิ่นเหงา
คันเพิ่นปหาลูกะอันนั้น มหนึ่ง
อาเด็กเด้สิให้น้องมาอยู่นำอยู่บ่
มามา
หืม
ฮู้
เอาซะว่าว่าบ่ฮู้ซะว่าว่าจังซั่น เอาผ้ารวยเด้ โอ้ยสายตูด
อาบน้ำนะเปื้อนหลาย มามื้อแลงอันอาบน้ำให้แหน่ค่ะ
นี่
ไปดูอยู่หันแน่เปิด
ไปตูดอร่อยหลาย
ไปเฮาขนเครื่องของเก็บแบบเบิดแล้วบ่
เอาเบิดแล้วบ่สตูเครื่อง
เอาเบิดเลย
ไปตั้งใจเรียนลูกเอ้ยอยากมาก็ มาแม่เฒ่าจมก็อยากมา สเล็กทะลิงนี่แม่เฒ่าจมนี่บ่รำคาญบ่
บ่
เออ
อืม
จมยังให้นี่ยังให้เป็นระเบียบเรียบร้อยลูก
อีแม่เราบอกอยู่ว่า
บางเถื่อ
เอ้ย
คันแม่ใหญ่จมหัน
อืม
แม่ใหญ่เราสอนอยากให้ดี
เอ
เออ
แม่เราว่า
คิดเอาหั่นแหละลูกใหญ่แหละ
อ ให้เป็นคนฮู้
เออให้มีอยู่เรือนก็ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ลูกเอ้ยใหญ่มา
นางเด็กเด้
หน่อย
เป็นคนหูอยู่บ
จะคอยสิไป่
เป็นส่วนนี้เลย เฮ็ดเวียก
ช่วงนี้เป็นช่วงนี้เป็น
ส่วนนี้เฮ็ดเวียกแม่ส่วนนี้ก็ใหญ่แล้ว
อืม
หาตัวจักครัว
เอออ้าว ว่าสั่นเนาะ
Let's go พี่น้อง
เอาซะจูมาเอานมอันนี้นี่แพ็คหนึ่งเอานี่ลูกเอาไปโรงเรียนแพ็คหนึ่งเอาให้หลาน นมดีหมอบ่ เออจะแซ่บมากบ่ดีหมอ
ตบ
หรือว่าจะมักอันใดมักอันใดก็เอาอันนั้นคันบ่มักเลยหม้อก็เปลี่ยนเอาแนวใหม่
หรือว่าจะมักแนวอื่น แต่ว่าดีหมอได้มันแซ่บเนาะ
เออสุดเพิ่น
เอ๊ะจะซอยมันก็บ่แซ่บโอ้ยเว้าให้เขาอีกได้ <laughs> อยู่ห้านอยู่ห้องเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดไกลก็มาอุดหนุนแหน่เด้อพี่น้องนี่ห้านมินิมอลมินิใจเฮา ห้านค้าน้อยๆของเฮานี่ผู้จัดการนี่นั่งอยู่นี่พี่น้อง
โอ้ยห่านค้าก็พอได้เงินอยู่เด้อพี่น้องห่านน้อยก็พอได้เงินอยู่ได้
แวะอุดหนุนแหน่เด้อพี่น้องเด้อโฆษณาอาหารก่อนมื้อนี้ขอโฆษณาอาหารนี่ช่วงนี้ฤดูของ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายฝากมาอุดหนุนแหน่เด้อพี่น้องเด้อทางขึ้นภูสะเหลาวัดพระใหญ่พี่น้องห้านเฮาอยู่ทางโค้งโดดนี้นะวัดถ้ำพระอยู่เบื้องขวามือพี่น้องมาก็เห็นโลด ไปเฮาบัดนี้ไปส่งน้องจูเนาะ
โดย
อันคุณยายขายของอยู่ห้านผู้ใดมาแวะเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไปส่งน้องจูก่อนทุกๆวันศุกร์จังซี่นะคันว่างก็ไปเอาน้องมาหลินนำมาอยู่นำบัดนี้ฮอดยามเมื่อส่งบาทใดแหละน้องก็โศ
Stop stop หยุดหยุด
ก บ่อยากเมื่อเออน้องบ่อยากเมื่อเฮ็ดจั่งใดดีอยู่นี่มันม่วน
ใช้อะ
มันอากาศดีบ่ลูกบ่
รถแดงก็ออกแล้วอัพลูกหรือว่าสลิงงัวมันสิเขาเด้อ
เออว่าซั่นเอาไขประตูไปส่ง
เจ้าไป สิเขามาเล่นทาหลวงไปหากินตำสมน้ำได้หน่อยนะมันมีหลายแต่เมื่อ
งัว
ผู้ใดซะใดล่ะบ่หั่นอีห่าซะใดล่ะจนเป็นสาว
ตอนนี้พอเยอะบอกเยอะๆเลย
ไอ้เยอ
ซะใดล่ะหมู่จะวะเพื่อนลืมเพื่อนหรือยังจะไปถามหมู่จะเบิ่งลืมกันน่ะบ่
ใช่แล้ว ย่างว่าทางเลย
เขาบ่เห็นเอา
จะห้องถามเบิ่งลืมกันแล้วบ่หมู่ว่าจังสิเว้าเบิ่ง
เขาอยู่ใจ
นี่เลย
ลืมกันนะโม
ลืมกันแล้วบ่หมู่เว้าเบิ่ง
โอ้ เรื่องกันเหรอมัว
เออหั่นเด้เจ้าเอิ้นหมู่เจ้ามาเข้ากล้องเบิ่งมา
เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยลืมหมู่แล้วว่าเจ้าเอ้ย
มาพี่ได้ล่ะ
เจ้าเอ้ย
เอ้ยเวียดได้เอ้ยเวียดดันบ่ลืมเจ้าได
เออ <laughs>
เอ้ยเหี้ย
นี่กาแฟเท่า
เออจะไปเอิ้นเสี่ยวจะมาเข้ากล้องเบิ่ง
แฟลูกชายเท่าแก้วนี่ แฟเซฟโต
เจ้าฝรั่ง
เออเท่าฝรั่ง
อืม ซาไดลาจนเป็นสาวจะไปเอิ้นเสี่ยวจะมาเข้ากล้องไวๆมันเสียเวลาไปแล้วนี่
ไม่ทำ มาพี่ เร็วๆเจ้าเอ้ย
จะว่าเสี่ยวลืมกันละบ่เฮ้ยเว้าเบิ่ง กอดคอกันเบิ่ง
โอ้แม่
โอ้ยสบายดีจะไปสิได้มาจักปีแต่จะบ่ได้มากล่อง
1 ปี
โอ้ยจะเป็นสาวจะยืนเฮียงกันเบิ่งยืนเฮียงเสี่ยว ปวน
แต่อยาก
ตายสาวไลล่าเราจนใหญ่จนสูงจะมานั่นบ่มาเรียน
โดย
ไปโรงเรียนอยู่บ่
ไปแล้ว
ตั้งใจอยู่บ่เฮียนหัน
โดย
จื้อบ่น้องไลล่านี่จื้ออยู่บ่พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์มาแน่เด้อจนเป็นสาวสบายดีแน่ลูก
สบายดีผมมาซื้อเล็บให้เจ้าเมื่อกี้นี่
เอ้ยจนเขาเป็นสาวจนเขาอันนี้จื้อบ่พี่น้องจังไดจะลืมกันเด้อบ่กอดกันเบิ่งกอดกันให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน
งาน
โอ้ยเสี่ยวเสี่ยวปั้นลูกเนาะหาว่า เออ
พอดีมาเริ่มแกพอดีไป4 คน
เจ้าถามเสี่ยวเบิงเสี่ยวมื้อหน้าขอนัดถ่ายคลิปไหลบ่เว้าเบิง
น่าถ่ายคลิปแหละบ่เจียว
มือไร
อ่ะเจียวเอ้ยเจียวเอ้ย
มื้อไรแม่มื้อวันจันทร์วันอังคารวันเสาร์
เออมื้อใดกันเจ้าภาคจะก็นัดกัน
วันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์นี่เลย
จะก็ถามกันแน่ติเฮ้ยมึงวางมื้อใดหมู่ก็ถามโดดอีสังก็สิให้ข่อยบอก
เออ มื้อไรยังวางเจียว
บ่ง
โอ้ย
จะตั้งใจเฮียนเด้อข่อยได้ยินข่าวว่าเจ้านี่บ่ตั้งใจเฮียนแม่เตเรามานายงานจะติดเหรียญได้แม่นบ่
ได้ง่าย
โดย
เออโรยเห็นบอกเขายอมหับ <laughs> ไปบัดนี้ไปก่อนเด้อ
บ่อยมาก
มื้อหน้าเด้อจะมาอันนั้นจะมาวันเสาร์วันอาทิตย์หันข่อยสิส่วนจะไปถ่ายคลิปอยู่ในป่าเนาะไปปิ้งปลากินบ่
โอเคไปตำบัก
โดย
ปิ้งตำบักฮุงแล้วก็ปิ้งลูกชิ้นเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยว
หุ่ง โอเคองเกอร์
เฮาสิไปส่งน้องจูก่อนพี่น้องเจอกัน EP หน้าเด้อ
มาทุกคนเฮาสิมาถามนางจื้อว่าเพิ่นเป็นจังไดช่วงนี้ในชีวิตสิว่าเพิ่นให้แบบว่านะ เฮาถามเพิ่นกาแบบว่า
เออ
จูจะกินข้าวแล้วบ่
ใจได้ลอยทุกคน
ค่อยกินล่ะ ค่อยกินล่ะ แล้วจังซี่จะเป็นจังไดเลยนี่บ่ซะจู
อืม
ไปมีแห้งว่าวด้วยชุบระชุบระระทุ่งทุ่งทุ่งโดด
เออถ้าจูเบาให้ทานผู้ส้มฟังเบิ
เอาบ่ติล่ะบ่สู่ฟังแน่
ง โจ เมื่อยน้ำการเหียนบ
จะเป็นหยัง่ เมื่อการเฮียนหรือว่าการถึงไม่ใหญ่จมบ่
บอ ข่อยเมื่อยน้ำเจ้า
เอาเมื่อได้ข่อยเฮ็ดข่อยเฮ็ดหยังให้จับมือ
หยุดหยุดเจ้าโทรศัพท์จะมาหานั่นเจ้าติเจ้าตัวข่อยว่าพี่ทั้งนั้นทั้งนี้ตัวขอไปบ้าน
เออ เออ จะคือมาหยอกน้อง
โอ้ย
น้องไปบาดแนวไรบ่เขาใจ
ไม่ว่า
ไปย่างดิน
ลูกหันไปลินวัดเนาะไปลินวัดทำพระวันนี้ว่าอีทาเลยไปบอกจัว ว่าลูกหันไปกระเทยลูกกระดิ่งกับจัวเนี่ยเนาะ ไปบอกจัวว่าลูกไปกระเทยแล้ววันนี้มาอีทาเลยอยู่ซื่อๆจิตดูก็อยากแกล้งนั่งจู้ขึ้นมามานี่
อืมอืม
แล้วก็ ดีดแลนตีปะ ตีแลนปะมันประกาย
เรื่องวัยรุ่นเนาะเรื่องวุ่นวุ่นของฟันน้ำนมบ่มันบ่ไกลฟันน้ำนมได้เนาะ
แมน
มัน
นี่
ของดู
ออกแล้วแม่
แขวเบิ่งมันออกมันน่ะบ่เออ
เน่อันออกแล้ว
ไฟน้ำนุ่มดูออกเบิดแล้วยังแต่ของน้องหนิง
แน่ของลูก
แม่น
ของลูกออกมือว่าใช่
ก็ย่างบ่ทันออกเบิด
ของน้องจูออกมือว่านี่แต่ยา
ทีมงานโตหน่อยเฮาพี่น้องเอ้ยว่าสันซาก็พ่อได้ม่วนนำเข้าเจ้าเนาะผู้ใดมา
น่าอายมาก แป๊กแม่
โอ้ my god โอ้ my god
ก็บ่ได้อยากเมื่อ
นี
พี่น้องเอ้ยผู้ใดมาก็บ่อยากเมื่อมันเป็นจังไดกับเพื่อนแม่ตะลำนี่ผู้ใดมาก็บ่อยากเมื่อมันเป็นจังได
่
มันมวนแม่
เออถึงแม่ใหญ่หายก็ยังอยากมาอยู่ พี่น้องเอ้ยว่าสันซา ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ทางเมืองปากเซ่เฮานำแน่มื้อนี้อากาศเป็นแนวไรโอ้
โอเค
อู้แม่รถดีดอู้อยากไล่
โอ้ย
โหนใบหลุนมันสิงโดดจะอย่าเป็นแนวนั้นเด้อพวกเจ้าเด้อ
ข้านังนิ้งเป็นลูซีออกคืนคารี
ให้เป็นคนฮู้
แมนโพล
ให้เป็นผู้ดีจักซอยเวียกเฮือนพ่อแม่บ่ให้เกียรติค้าน
ี
หาเงินหาคำก็ซอยพ่อซอยแม่ยินละบ่
เลย
เลย
แม่นให้จักห่วง มาอยู่น้ำ
เนี่ยมีคนเขียนว่าขี่โบราณนี่แม่
<laughs> มาอยู่น้ำแม่ตาดำนี่แฮงต้องเป็นคนหูคนจักข่วมเจ้าหน่อยเขาสิว่าแม่ตาลำบ่สอนเนี่ยเขาสิว่าแม่ไปอยู่น้ำแม่ตาดำคือบ่จักข่วมคือแม่ตาดำคือบ่สั่งบ่สอนใดนี่เห็นบ่นางจูคือการเมื่อนี่ให้เป็นคนหูเด้อคันจะบ่เป็นคนหูเขาก็สิว่าโอ้ยแม่ตาลำนี่บ่สอนแล้วบ่บอกลูกบ่บอกเต้า
ใช่แล้วเขาก็จะเรียกว่าขายขี้หน้าแม
เขาก็สิบ่ให้มาอยู่น้ำแม่ตาดำแล้วบาดนี้เขาก็สิบ่ให้มาแล้ว
่
เนาะ
แมน
แม่นพี่น้องว่าสันซา
นี่เด้อวงทุกคน
แม่อันนี้อีหยังข้างหลังนี่เป็น
ครัวปากเซ่เด้อทุกคนเด้อ
เจ้านายล่ะก็จนเป็นสาวเนาะ
ใช่
เด็บ
เพิ่นไปอยู่น้ำแม่เพิ่นส่วงหนึ่งเพิ่นบ่ค่อยได้มา แม่น
นี
แม่เพิ่นมาแต่ไทยว่าแม่
่ ทุกคนเห็นไหมนี่
หรือว่าไปติ
แม่น
นี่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 
อ้าวเจ้าเฮ็ดหน้าที่ยูทูบเบอร์เบิ่งน้องอเล็ก เด็กปั่นลูกปั่นอ้าวว่าไปพี่น้องเอ้ยฝากติดตามทีมงานโตหน่อยเฮาแน่เด้อ
กดไลค์
แมนกดไลค์
แม่น
ฟัง
กดแชร์กดกระลิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้
ทีมงานตัวหน่อยเฮา
ทีมงานตัวหน่อยของปอห้าเลยทุกคนเด้อ
เพราะว่าบะ
มีโอกาสสิพาไปเมืองไทยไปบอกเมืองไทย
ไป
ไป
เออแต่ว่าอายุน้องอเล็กหันปีนี้นี่บ่ฮู้ว่าไปได้บ่เพราะว่ากำหนดเขาหันแม่นอายุ12ปีเขาจะให้เฮ็ดบัตรได้น้องอลิงหันยังบ่ได้น้องอลิงยัง11ปีอยู่แต่ว่าน้องอเล็กนี่นะจะได้แล้ว
อือหือ เพราะว่าปีนี้ดู12ปีแล้วและยังอีกเก้ามืออีกเก้ามือกับวันเกิดดู
ปีนี้รู้สึก
แม่นบ่เอ
โดย
อมัน
อีกสิปลายมือกับวันเกิดดู
โอ้วันเกิดเรียนกันเซตบาทนี่แม่ตะลำสิมีเงินซื้อบ่เค้กให้
คือตอนปี2024ฮะเนี่ย มันเกิดดูแล้วกับวันเกิดนั่งนิ้งวันเกิดนั่งนิ้งแล้วกับวันเกิดแม่มวยมวยแล้วกับพ่อมินแล้วก็ต่อเจ้าต่ออีป้าต่อไอ้แนบโอ้ยสารวุ่นวุ่นวายตอนหัน
ว่าแม่ มวยก่อน
ม่วนเนาะพี่น้องเนาะม่วนอีหล
มวนวันเกิดต่อีกัน
มาสันสา แนวไรก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องคอมเมนต์ติชมแนะนำทีมงานเฮาหลายแนะนำเด็กๆตัวน้อยเฮาแหน่เด้อเพิ่นบ่ทันได้อยากแบบว่า หูความแห้งปานใด เนาะแต่ว่าถือคันว่าเปรียบเทียบใส่บ้านเฮานี่ถือว่าก็โอเคระดับหนึ่ง
อืม
อ่ะ ให้เพิ่นเบิ่งอันนั้นบ้างเฮาแหน่หันเพื่อนโรงแรมเฮาค่ะ
ลูกอยากไปได้นะ
นี่เด้อทุกคน นี่เคยยังก่อแม่ห้องแฮมยังนี่มา
โรงแรมจำปาสักแกรนด์โฮเทล
อ๋อบัดนี่เอื้อนยังก่อนนี่ไม่ล้างสีเหลืองๆนี่
เพื่อนแม่ลาวเฮือง
เอื้อนไม่ลาเอื้อ
เจ้าของกาเฟ่ลังกาเฟ่ลาวลังเมืองลาวเนาะ
อือ อันนั้นดูลิยินว่าเจ้าผู้ใดแหละเขาไป ซ่อมเพื่อนแล้วหันไหนแม่ อันนั้นของอุจจาระเอาแบบว่าของเนี้ยก็
ชักโครก
ของชักโครกอันนี้แม่ชักโครกอันเป็นสีทองแล้วบกล้าอันนั้นเด้บกล้าแป้งออกมา
ปกะอือ
เจ้ามีเน็ตอันเงินเน็ตอยู่บ่
อืม
บ่มีบ่
ลูกก็บ่มี
โอ้ยคือคัก
นี่เลยทุกคน
มีแต่ว่าเบิ่งข่อยบ่มีเงินสดเว้ยข่อยสิไปถิ่มพวกเจ้าไว้อยู่แฟนชิป
ฮะ ศัตรูกับไปนำบ่แม่
เออคันว่าไปถิ่มไว้หันก็ต้องได้เอาไปนำแหละ
เอาศัตรูไปนำ
เอาไปถิ่มแม่มัน ไม่สนุกเลยจะว่าจะสันติแม่
แม่นะ
สิเอาไปถิ่มไว้อยู่แฟนชิป
มันสิไปนั่ง คอยสิไปย่าง
แม่น
อี
โอ้จะสิไปบ่ลูกไปบ่เออเอาไปกับไปก็สั่นไป
ไปเพราะว่าก่อนถ้าจะอำลากันห้องกินนี่ปลา
แม่ก็ส่งเขาพอบ่
เออจังน้อยออกมาก็
นี่เด้ เละทุกคนมองแต่ว่าไฟไหม้เนี่ยทุกคน
ไฟใหม่
เด้
โอ๊ย
จะจักว่าแม่หรือเบิ้งไลฟ์สดเจ้ารู้จะใจหาย
อืม
เด้ทุกคนโอ้ย
หานี่ดีงามๆทุกคน
นี่อยู่นี่กับไหมนี่อยู่เบื้องนี่นี่
นี่เด้ทุกคนนี่เด้
อยู่เบื้องนี้ไหมก้อนหมูแล้วก็เบื้องหันที่สอง
แม่น ไม่ว่างเดือน
ตอนนี้หันแม่นจู
เรื่องเขาเงียบนี่เลยทุกคน
ลามเลยลามเดือนนั้นแล้วเบิ่ง
ฉันพ่ออามีแล้วว่า